ค่ะ พระอาทิตย์ดับแล้วนะคะ แต่พระธรรมคำสอนที่ยังคงอยู่อย่างหนาแน่นในใจของเรานั้น เราน้อมพระธรรมคำสอนเหล่านั้นมาปฏิบัติตามได้หรือไม่ ก็ขึ้นกับว่าความเข้าใจในพระสัทธรรมนั้นเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ในโลกใบนี้ โลกคือขันธ์ห้า โลกคืออายตนะ 12 โลกคือธาตุ 18 และโลกเหล่านั้นหมุนไปในทวารตา ทวารหู ทวารจมูก ทวารลิ้น ทวารกาย และก็ทวารใจ ขันธ์ห้านั้นมีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เกิดขึ้นแล้วย่อมมีความดับไปอย่างนั้นค่ะ นี่ค่ะ การตามกราบพระบาทพระศาสดานั้น จนมาถึงวาระเกือบสุดท้ายแล้วนะคะ ในช่วงนี้ของการตามกราบพระบาทพระศาสดาค่ะ ตามมาเพื่ออะไร เพื่อตามพระธรรมคำสอนค่ะ ไม่ใช่ตามมาเพื่ออย่างอื่น ตามมาเพื่อประพฤติธรรม เนื่องด้วยกาย เนื่องด้วยวาจา และเนื่องด้วยใจค่ะ เราทั้งหลายนั้นมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐตอนเป็นพระโพธิสัตว์ที่ได้กระทำกิจในบุพจริยา จนเป็นปัจจัยให้พระสรีรคุณนั้นประณีตหาประมาณมิได้ พระปัญญาคุณอันประเสริฐนั้นไม่มีบุคคลใดเสมอเหมือนด้วย เยี่ยงเดียวกับพระสรีรคุณอันประเสริฐนั้น พระธรรมเทศนาของพระองค์ทั้งหมดจึงเป็นธรรมเทศนาที่เลิศงามทั้งในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดค่ะ ค่ะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางของผู้ที่ปรารถนาที่จะออกจากกาม ปรารถนาที่จะออกจากทุกข์ เป็นเส้นทางของผู้ประเสริฐที่ต้องอาศัยการบำเพ็ญบารมีมาทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีใครได้สิ่งเหล่านี้โดยง่าย หากไม่ศึกษาและปฏิบัติมาก่อนนะคะ แม้พระอัญญาโกณฑัญญะก็เช่นกันค่ะ ท่านได้ศึกษาและปฏิบัติกันมาก่อน จึงได้มีโอกาสแทงตลอดในอริยสัจในวันอาสาฬหบูชาค่ะ ค่ะ เสาซึ่งเรามีความรู้สึกว่าแข็งแรงแข็งแกร่งใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ขณะนี้เห็นไหมคะว่าโยเย มันเป็นเรื่องที่เป็นปกติของสังขารธรรมทั้งหลายค่ะ เช่นกัน หากเราไม่มีโอกาสศึกษาพระธรรมที่ถูกต้องถูกตรงแล้ว ใจของเราไม่มีวันเข้าถึงความตรงต่ออริยมรรคมีองค์8ได้เลยค่ะ ขณะนี้เรามาร่วมกันถวายเครื่องสักการะค่ะ นี่ค่ะนะคะ น้องเล็กทำไมอ้าว เอาแม่เข้าไปสิคะ ถวายให้เรียบร้อยค่ะ สาธุน้องกลางด้วย สาธุลูก สาธุนะ สาธุ สาธุค่ะ
ละดอกไม้ของหอมด้วยนะคะ นี่นะคะ เราไม่ได้ทำให้เสียหายค่ะ เพียงแต่ว่าวางลงบนที่นี้นะคะ
ค่ะ ข้าพเจ้าทั้งหลายเมื่อได้ถวายของแล้ว ก็จะน้อมบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการประทักษิณเนื่องด้วยกายนะคะ เราทั้งหลายนั้นเชื่อมั่นในกุศลไม่ว่าเล็ก ลูกขา อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะ